สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการ พาทัวร์ระบบ ของ Thai Digital School นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Moodle LMS ซึ่งในคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับได้เข้าล็อกอินในฐานะครูผู้สอน แล้วก็ทำการปรับตั้งค่าที่จำเป็นในรายวิชา วิธีการจะเป็นอย่างไรนั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ thaidigitalschoolonline นะครับจากนั้นก็ล็อกอินนะครับในรหัส ในฐานะครูผู้สอนที่ท่านได้รับจากแอดมินนะครับ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับก็จะมีเมนูต่างๆดังนี้นะครับที่สำคัญก็จะมีเมนู Home นะครับ ก็จะเป็น เมนูที่เข้าสู่ หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับของ main.thaidigitalschool.online นะครับ Dashboard นะครับจะเป็นหน้าที่แสดงนะครับสถานะการทำงานของตัวระบบนะครับที่เราอยู่นะครับแล้วก็หน้า Event นะครับจะเป็นหน้าที่ บอกนะครับคล้ายๆกับปฏิทินนะครับถ้าเรามีการ ทำการนัดหมายต่างๆไว้เนี่ยก็จะมี หน้ารายการปรากฏนะครับแล้วก็ส่วนของ เมนู My Course นะครับก็จะเป็นส่วนของรายวิชาทั้งหมดที่เราเป็นครูผู้สอนนะครับถัดมาด้านบนนะครับก็จะเป็นการ notify หรือการแจ้งเตือนต่างๆนะครับส่วนตัวนี้นะครับที่เป็นรูปบอลลูนตัวนี้นะครับจะเป็น ระบบการส่งข้อความนะครับที่เราได้รับจากตัว ส่งระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนนะครับ ถัดมาเป็นเมนูที่เปลี่ยนภาษาในการแสดงผลนะครับมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับแต่ภาษาไทยนี่อาจจะไม่สมบูรณ์ทุกเมนูนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับอาจจะได้รับการแปลยังไม่ครบนะครับ ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับก็มีบางเมนูเปลี่ยนภาษาไทยนะครับบางเมนูก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับแต่ที่ผมแนะนำจะแนะนำเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับจะได้ไม่งงนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Toggle นะครับที่เปลี่ยนแปลงการแสดงผลนะครับเป็น Full Screen กับ Standard View นะครับ สามารถเปลี่ยนได้แล้วก็ Hide Block นะครับลองคลิกดูได้นะครับเปิดปิดบล็อกนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการปรับตั้งค่ารายวิชาที่เราได้รับผิดชอบเป็นครูผู้สอน ให้ท่านไปเลือกนะครับที่เมนู My Course นะครับ แล้วไปเลือกรายวิชาที่ท่านนะครับ แจ้งระบุเข้ามาว่าท่านทำการสอนในรายวิชาใดนะครับ ข้อสังเกตนะครับดูนะครับ รายวิชานะครับที่ท่านเป็นครูผู้สอนนะครับท่านจะมี ปุ่มฟันเฟืองตรงนี้นะครับเป็นการแก้ไขได้นะครับ แต่ถ้ารายวิชาใดนะครับเราไม่มีสิทธิ์นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เราเป็นนักเรียนนะครับมันจะไม่มีรูปฟันเฟืองให้เราแก้ไขนะครับสังเกตนะครับ เราจะมีสิทธิ์เป็นนักเรียนนั่นเอง เราจะไปที่รายวิชานะครับอย่างของผมนี่จะเป็นMoodle Training นะครับที่มีสิทธิ์เป็นครูผู้สอนอยู่จากการได้รับสิทธิ์จากแอดมินนะครับ พอเราคลิกเข้ามาที่รายวิชาที่เราเป็นครูผู้สอนนะครับ ให้เราสังเกตที่รายวิชาเราถูกต้องนะครับ แล้วก็จะมีรูปฟันเฟืองปรากฏนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้านี้กันก่อนว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ โดยค่าเริ่มต้นของระบบนะครับ จะกำหนดตัว topic หรือค่า default หรือ section ตัวนี้ไว้4 topic ให้เราเป็น4 section อันเนี้ยเราจะเป็นส่วนที่เรามากำหนดเป็นเรื่องของหัวข้อที่เราจะสอน หรือว่าเป็นสัปดาห์ที่เราจะสอนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ที่เราใช้บ่อยอีกเมนูหนึ่งก็คือตรงฟันเฟืองตัวนี้นะครับ จะเป็นการเปิดปิดนะครับ ในส่วนที่เราต้องการแก้ไขในหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับ พอเราเปิดปิดอย่างเช่น turn editing on นะครับ เป็นเมนูที่ใช้บ่อยมากนะครับ ทุกครั้งที่เราจะเพิ่มหรือแก้ไขอะไรต่างๆเนี่ย เราจะใช้ turn editing on นะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับ เราจะพาปรับตั้งค่ารายวิชาก่อนเนี่ย ให้ท่านคลิกที่ edit setting คลิกกัน เป็นการตั้งค่ารายวิชานั่นเอง จากนั้นนะครับ พอเราคลิกมาครับ มันก็จะเป็นการมาที่หน้า general มาการตั้งค่านะครับ เราสามารถแก้ไขนะครับ รายวิชาเราถ้าไม่ถูกต้องครับ สามารถแก้ไขได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ category นะครับ อันเนี้ยนะครับ เราจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ คนที่แก้ไขได้คือแอดมินหรือผู้ที่รับมอบหมายสิทธิ์นะครับ Course Visible นะครับ ก็คือสถานะตอนนี้คือเปิดให้นักเรียนเข้ามาเรียนได้นะครับ Course Start Date นะครับ ก็คือการเปิดรายวิชาวันที่เราเปิดรายวิชานี้ให้มีสิทธิ์เข้ามาเรียนนะครับ แล้ว Course End Date นะครับ ก็คือเป็นวันที่เราจะปิดรายวิชานี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าปิดคลิกตรง enable ตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะกำหนดวันที่ปิดได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการเปิดไว้ตลอดเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องคลิกตัวนี้นะครับ ก็เปิดหมายว่าเปิดไว้ตลอดเลยนะครับ ตัว description นะครับ description ตัวนี้ก็คือเราใส่ตรงคำอธิบายรายวิชาไว้นะครับ แล้ว course image นี่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ก็คือตัวหน้าปกรายวิชานะครับ ขนาดรูปภาพที่เหมาะสมก็คือ 500คูณ350 พิกเซลนะครับ เป็นชนิดของไฟล์ GIF หรือ JPG หรือ PNG ก็ได้นะครับ Course format นะครับ โดยค่า default นะครับ จะเป็น topic format ก็คือเป็นลักษณะของหัวข้อเมื่อกี้นะครับ ซึ่งที่ผมใช้บ่อยที่สุดก็จะเป็น topic format กับ weekly format นะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับการตั้งค่า แต่เราใช้เป็น topic ก็ได้นะครับ ถัดลงมานะครับ ตัว File and Upload นะครับ จะเป็นการกำหนดนะครับ ขนาดไฟล์ที่สามารถอัปโหลดได้สูงสุดในตัวรายวิชาเรานะครับ ค่า default จะกำหนดไว้เลยคือไม่เกิน 50 กิโลไบต์นะครับ เดี๋ยววิธีการจะใช้ไฟล์ยังไง เดี๋ยวเราจะว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ Completion Tracking ตัวนี้นะครับ จะเป็นการติดตามนะครับ หรือว่าเป็นการ tracking ความสมบูรณ์ของการทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียนว่าเขาทำสำเร็จหรือยังนะครับ แนะนำให้เปิดเป็น yes ไว้นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะตัวเองเนี่ยผมใช้การ tracking หรือติดตามงานนักเรียนนะครับ จะเป็นการ เรียกว่าดูว่างานไหนที่เรียนทำแล้วไม่ทำนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้จะแสดงด้วยแถบสีนะครับ Group นะครับ ให้เลือกเป็น visible group นะครับไว้เลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นการดูกลุ่มผู้เรียนได้นั่นเองนะครับ Force Group Mode นะครับ ปรับเป็น No นะครับ อันนี้ก็หลักๆเป็นค่าหลักๆที่แนะนำให้ปรับนะครับ ถ้าสำรวจถูกต้องแล้วนะครับ ไล่มาตั้งแต่นะครับ Course full name course name คืออันเดียวกันนะครับ เป็นรหัสรายวิชานะครับ ถ้าท่านต้องการที่ใส่ชื่อท่านไว้ด้วยนะครับ ว่าชื่ออะไรนะครับ แล้วก็เทอมที่สอนเนี่ย อย่างที่ผมสอนในเทอมที่ 2 ก็ใส่ตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็ไล่ค่าต่างๆ ตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ท่านก็คลิกนะครับ Save and Display นะครับ ในการตั้งค่าตรงเมนู Edit Setting นี้นะครับ เราจะทำแค่ครั้งเดียวนะครับทำครั้งเดียวตอนเปิดเทอมนะครับ ถัดไปนะครับเราจะเพิ่ม topic นะครับ อย่างเช่นผมสอนทั้งหมด 20 สัปดาห์นะครับ ผมก็จะมีทั้งหมด 20 หัวข้อนะครับ ผมก็จะปรับทั้งหมดนี้ให้เป็น 20 topic นั่นเอง หรือ 20 section นะคืออันเดียวกันนะครับ ก็มาคลิกตรงรูปฟันเฟืองนะครับ มาเลือกตรงเมนู Turn Editing On นะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีรูปดินสอตัวนี้เกิดขึ้นนะครับ เราสามารถคลิกแก้ไขชื่อตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเพิ่ม topic ตัวนี้อีก 16 topic ให้ครบเป็น 20 นะครับ ให้เป็น 20 สัปดาห์นะครับ ผมก็เลือก add topic นะครับ แล้วก็เพิ่มอีก 16 นะครับ ใส่ตัวเลขเข้าไป 16 นะครับ แล้วก็คลิก add topic นะครับ ผมก็จะมี topic ใหม่นะครับ เป็น 20 topic หรือ 20 สัปดาห์นั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเขียนแผนการสอนเนี่ย ผมจะเขียนเป็นรายสัปดาห์นะครับ แต่ถ้าบางท่านนะครับสอนเป็นรายหน่วยนะครับ และมีแค่ 3 หน่วย ก็มีแค่3 topic ก็ได้นะครับ วิธีการลบก็คือคลิกที่ topic นั้นๆนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ delete topic แค่นี้เองนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มก็ add topic เข้ามานะครับ อันนี้คือวิธีการเพิ่ม topic แล้วก็ลบ topic นะครับออกไปนะครับ อันนี้คือการปรับตั้งค่ารายวิชานะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอสรุปการปรับตั้งค่ารายวิชานะครับ และก็แนะนำเมนูหน้ารายวิชาเราเพียงไว้เท่านี้ก่อนนะครับ